ล่องแม่ปิงครับ
ล่องแม่ปิงครับเชิญครับ
ดอกบัวตองนั้นบานอยู่บนยอดดอย ดอกเอื้องสามก้อยบ่เคยเบ่งบานบนลานพื้นดิน ไม้ใหญ่ไพรสูงนกยูงมาอยู่กิน เสียงซึงสลอ จ้อยซอเสียงพิน คู่กับ แดนดิน ของเวียงเจียงใหม่ สาวเจ้าควรภูมิใจ บ่ลืมว่าเฮาลูกแม่ระมิง คนงามงามต้องงามคู่ความเด่นดี ต้องฮักศักดิ์ศรีของคนสตรีแม่ยาแม่ยิง เยือกเย็นสดใส เหมือนน้ำแม่ปิง มันคงจริงใจ ฮักใคร ฮักจริง สาวเอ่ยสาวเวียงพิงสาวเครือฟ้าเคยสมสาร แม่สาวบัวบานนั่นคือนิทานสอนใจ คนงามงามต้องงามคู่ความเด่นดี ต้องหักศักดิ์ศรีของคุณสตรีแม่ยามแม่ยิง เยือกเย็นสดใส เหมือนน้ำแม่ปิง มันคงจริงใจ ฮักใคร ฮักจริง สาวเอ่ยสาวเวียงพิงสาวเครือฟ้าเคยสงสารปีกแม่สาวบัวบานนั่นคือนิทานสอนใจ
ขอเสียงปรบมือดังๆครับโอ้โหสุดยอดนะครับสวยงามนะครับอ่ารบกวนอ่ายืนอ่ารอสักครู่นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเชิญก่อนเชิญก่อนเชิญก่อนเชิญอาจารย์ครับแหม เราต้องสัมภาษณ์กันแล้วว่าชุดนี้อะไรอะไรโดนใจครับชุดนี้
โอ้โห คุณแหวนครับเชิญครับคุณแหวน
คุณคุณแหวนใช่ไหมเป็นผู้นำชุดนี้มา โอ้
อาจจะฟังคุณแหวนอู้กับเมืองครับ
อ่ะ
ใช่
เรา
อยากอยากสัมภาษณ์คุณแหวนนิดนึงครับผมแต่ว่าคุณแหวนต้องอู้กับเมืองกลางอ่าผมผมผมพูดภาษากลางแล้วคุณแหวนพูด
สัมภาษณ์ ค่ะ ออกมา
ชุดนี้นี่คุณแหวนเป็นคนคิดขึ้นมาใช่ไหมครับผม
ช่วยกันนะคะช่วยกันทุกคนก็มีหลานแล้วก็คุณแม่แล้วก็ทุกคนช่วยกันนะคะ
นี่หลานเหรอคะ
นี่หลานคุณแหวนนะครับ อ๋อ
ครับคุณแหวนครับทำไมถึงเลือกเพลงล่องแม่ปิงล่ะครับ
น่ารัก
อันเราฟังแล้วมันก็รู้สึกเพราะเนาะแล้วก็เหมาะกับเมืองเหนือของเรานะคะความหวานของ
โอ้โห
แล้วรู้สึกว่าสวยไปหมดเลย
มั่นคง
หน้าตาทุกคนเหมือนกับ เหมือนกับมีอะไรมาสิงอ่ะ
ครับ <laughs> มีอะไรมาสิ่งเลยครับอาจารย์
เอ๊ะรู้สึกฟังตังหงิดตังหงิดยังไงไม่รู้เนี่ย
เหมือนมีมีมามานางฟ้ามาแฝง
อ๋
โอ้โห
เราด้วย
อโอเค
ครับผม
พวกเรารู้สึกไหม
ครับผม อ่าฮะ
แบบหน้าตาก็จะเปลี่ยนไป
คือคือผม
ครับ
ผมผมฟังเพลงนี้แล้วผมรู้สึกถึงสายน้ำเย็นๆนะภูเขานะแล้วน้ำไหลๆนะแล้วก็จมตายไปเลยครับผม
โอ้
ลืมไปเคลิ้มอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะเดี๋ยว
เพราะมากเพราะมากสวยมาก
เอ่อ
อันนี้ลำดับต่อไปนี้อาจารย์อยากจะมอบตรงนี้ให้นะครับผมเป็น
ธนบัตรขวัญถุง
อ่าเป็นสิ่งที่พวกเราทุกคนนี้อยากได้กันมากนะครับผมแล้วโดยปกติถ้ามีงานอย่างนี้พิเศษก็อาจารย์ก็จะมอบจากมืออาจารย์เอง
ค่ะเพื่อเป็นสิริมงคลกับนักแสดงทุกคนนะคะ
ครับผม
แล้วก็ถือว่าธนบัตรขวัญถุงเนี่ยจริงๆก็เหมือนกันหมดแต่วันนี้อาจจะแตกต่างตรงที่ เป็นโอกาสที่เสด็จพ่อท้าวเวสสุวรรณให้
โอ้โห สาธ
อืมสาธุ
ุ
นะคะ ท่านให้ที่มารำบวงสรวงท่าน แล้วท่านก็รับการบวงสรวงของทุกคน
อืม
แล้วก็ท่านบอกว่าให้สังเกตตัวเองว่าตั้งแต่กลับไปแล้วก็นับถือท่านบูชาท่าน แล้วก็มีธนบัตรขวัญถุงที่ท่านมอบให้ไปนี้ ชีวิตเปลี่ยนแปลงยังไง แล้วก็ให้ไปเขียนลงในเว็บไซต์ด้วย
โอ้
ค่ะ
ครับ
อ่ะ เชิญค่ะ
ทีละคนทีละท่านนะครับทีละท่านอืม
โอ้โชคดีจริงๆนะ
นะครับ
แล้วก็ลงได้เลยค่ะ
ครับ
ครับ
อ่า คุณปาริชาติค่ะ คุณแหวน ไม่ต้องร้องไห้ ค่ะ อ้าว ผู้สูงอายุ ค่ะ ค่ะ เชิญ ป้าเตือน สาวน้อยปาริชาติ
สาวน้อยโอ้ย
ค่ะ นี่ชื่ออะไรนะ
ครับผม
วิว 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 ค่ะ อันนี้คุณอัน ลูกสาวป้าเตือน คุณเบน นะคะ จากกำแพงเพชร แล้วก็ชื่ออะไรนะคะ ชลีพร จรีพร มาจากไหนนะคะ เชียงใหม่ค่ะ
โอ้โหเชียงใหม่นะเจ้า
หนูหม่อน หนูหม่อนสวยมากมากเลยลูกวันนี้นะคะ สวยสง่า
ครับ
ค่ะ ปรบมือให้นักแสดงอีกครั้งหนึ่ง
โอ้โห
โอ้โห
ครับกราบพระคุณอาจารย์ครับผม
เอาละครับนี่เรา